บางปูตอนนี้ไม่ได้มีดีแค่นกนางนวลแล้วนะทุกคน บรรยากาศดี feel พระอาทิตย์ตกของที่นี่คือสวยติดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย คลิปนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไป one day trip เมืองปากอ่าวทะเลไทยที่ใกล้กรุงเทพสุดๆ กับบางปู สมุทรปราการ
วัยรุ่นเขาจะมาเช็คอินถ่ายรูปกัน
น่ารักมาก
ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้บางปูอัปเกรดมากๆ มีทั้งร้านซีฟู้ดสดๆ เป็นๆ วิวทะเลเนี่ยเห็นแบบเต็มตา
ใครจะไปเชื่อร้านสวยอย่างนี้นะอร่อยมาก
คาเฟ่น่ารักน่ารักที่ถ่ายรูปแล้วเหมือนอยู่เกาหลีเลย
อันนี้ดีครบเครื่องดื่มก็อร่อย อาหารก็อร่อยรส
มีกิจกรรมเพียบทั้งเดินเล่นถ่ายรูปปั่นจักรยาน สูดลมทะเลแบบชิลๆ ใครนะครับ มีวันหยุดแค่ประมาณ หนึ่ง วันเนี่ยสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เลย ไปครับ ไปอัปเดตที่นี่กันว่า สองพันยี่สิบห้า เนี่ยบางปูมีอะไรให้น่าไปเที่ยวบ้าง
มาครับทุกคนในทริปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมา one day trip กันที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพนะใครที่มีเวลาประมาณครึ่งวันและอยากออกมาเจออากาศบริสุทธิ์ได้เจอวิวริมทะเลนะฮะทริปนี้คุณดูไปยาวๆได้เลย ตอนนี้เราพาทุกคนมาถึงจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพาทุกคนมาที่เที่ยวที่แบบเมื่อประมาณ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นที่เที่ยวที่ฮิตมากๆแม่เคยมาไหม
เคยมากับคุณตา ตอนเด็กๆเนี่ยช่วงวันสำคัญเนี่ยก็จะต้องเป็นบางปู วันพ่อวันแม่มาดูนก
ใช่นะ สมัย สมัยก่อนต้องเป็นบางปูนะแต่ปัจจุบันเนี้ยผมเพิ่งไปเห็นในโซเชียลมานะว่าบางปูเนี่ยเขาอัปเดตใหม่แล้วทุกคนไม่ได้แบบมีแต่แบบสะพานให้เราไปให้อาหารนกนั่งกินอาหารทะเลเฉยๆละมีเป็น community มีเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักมาเปิดเพียบเลยนะครับแล้วเขาเนี่ยมีฉายาตั้งกันเพียบไปหมดเลยนะทั้งบางแสนสองทั้งปูซานเราก็เลยจะพาทุกคนมาพิสูจน์วันนี้นะครับว่ามันจริงไหมและมันสวยถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้นะฮะจะพาทุกคนมากินข้าวอาหารซีฟู้ดแล้วก็ไปเช็คอินคาเฟ่น่ารักน่ารักกันครับตอนนี้เราเข้ามาในซอยที่เรียกว่าซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสองนะครับอันนี้มาครั้งแรกเหมือนกันผมไม่เคยมาบางปูมาก่อนเลยนะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตอนเด็ก
ตั้งแต่เด็กยันโตเคยมาไหม
เออ ไม่เคยเลยเนี่ยครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้นมากแบบปกติแล้วเคยได้ยินอย่างเดียวว่าเออเขามาให้อาหารนกกันเราก็คิดว่าเออเราจะอยากให้อาหารนกไปทำไมนะก็เลยไม่ได้เคยมาแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามันอัปเดตมีที่เที่ยวเพียบเดี๋ยวไปดูกันครับอุ้ย ถึงแล้วอะยังไงต่อเฮ้ยมันเขาทำดีมากเลยอะมันเป็นเหมือนแบบ
ตรงไป
avenue อยู่ริมทะเลต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นเหมือนริมทะเลเลยนะเขาเรียกว่าปากแม่น้ำนะปากแม่น้ำเจ้าพระยาออกทะเลเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่ตรงจุดใกล้ๆตรงปากแม่น้ำเลย
เราเราสามารถใช้คำว่าเลียบริมทะเลได้ไหมคะพ่อ
ใช่เป็นปากแม่น้ำริมทะเลเลยแล้วกันตอนนี้มาถึงแล้วจุดแรกที่ผมพามาคือเขาจะเรียกว่า Sailom Bangpu เดี๋ยวไปดูกันไป
ที่บางปูเนี่ยนะครับไม่ได้มีดีแค่นกนางนวลบินโฉบหัว แต่ที่นี่นะครับคือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่โรแมนติกที่สุดจุดหนึ่งที่ใกล้กรุงเทพเลยครับแค่เรานะครับขับรถจากเมืองมาไม่ถึงชั่วโมงครับทุกคนนะครับจะได้เจอกับวิวทะเลที่แบบชิลมากๆพร้อมกับป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์แถมอากาศที่เนี่ยยังดีมากๆเพราะที่นี่นะครับติดปากอ่าวไทยตอนบนเป็นจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงทะเลพอดีเลยกลายเป็นจุดที่เปลี่ยนทิศทางลมของอ่าวไทยครับและทุกคนรู้ไหมครับว่าชื่อบางปูเนี่ยมันมาจากไหนมีสองกระแสที่เล่าต่อๆกันมาครับบางคนก็บอกว่ามาจากการที่มีปูอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ชุกชุมครับอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่านะครับคำว่าปูเนี่ยเพี้ยนมาจากคำว่าปูหรือคำว่าบู ซึ่งเป็นคำเรียกพื้นถิ่นลุ่มน้ำในภาษาท้องถิ่นในบริเวณแห่งนี้ครับแลนด์มาร์คหลักของที่นี่ที่เรารู้จักกันมานานนะคือสะพานสุขตาครับเป็นสะพานไม้ปูนสีขาวที่ทอดยาวลงกลางทะเลสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยจอมพลป.พิบูลสงครามเคยใช้เป็นสถานที่พักฟื้นของทหารมาก่อนครับก่อนที่จะมาเปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มาเดินรับลมเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันได้แบบฟรีๆเลยและด้วยความที่แสงของสถานที่แห่งนี้นะครับสวยมากๆบางปูเนี่ยยังเคยเป็น location ในหนังยุคขาวดำหลายเรื่องเลยแสงเย็นที่นี่นะครับโรแมนติกมากๆแดดตกทีเนี่ยน้ำทะเลสะท้อนแสงทองส้มชมพูเหมือนฉากหนังที่เราเนี่ยไม่ต้องปรับฟิลเตอร์เลย
เข้ามาจุดแรกค่ะทุกคนร้านขายเซรามิกน่ารักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบแก้วจานนะคะ แล้วก็ของใส่พวกต้นไม้กระจุกกระจิกอย่างเงี้ยน่ารักมากนะคะ มีหลากหลายสไตล์มากเลยเดี๋ยวไปดูกัน แล้วแบบเรากำลังแต่งบ้านไงบ้านเราก็จะเสร็จแล้ว เราก็ต้องช็อปหน่อยเนี่ยพ่อเราดินิลาชอบแน่นอนอะไรที่เป็นสีม่วง
อ่า
น่ารัก
คือร้านนี้เขาจะขายเป็นแบบเซรามิกนะฮะแล้วก็แบบจานชามแก้วถ้วยแจกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชื่อว่าสายลมแกลเลอรี่นะตรงบริเวณนี้เขาจะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
community เล็กๆนะที่มีอะไรต่างๆตั้งอยู่เรียงกันเพียบเลย
เป็นพ่อพระเจ้านี่ใส่อะไร
เอ่อคอหมูย่าง
ว้า จานน่ารักขนาดนี้มีแมวอยู่จิ้มกินหมูลงได้ไง
เป็นเธอจะใส่อะไร
ใส่ปลาทู
อ่าแมวกินปลาทูเงี้ยเหรอ
ใช่พงไม่ใส่ไหมไว้ตั้งโชว์น่ารักแล้วแบบหลากหลายสไตล์ก็ขอน่าจะชอบแมวแน่เลยอะไรอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับแมวอุ้ยนี่น่ารักเกี่ยวกับแมวน่ารักมาก
เธอกินเองเหรอ
เออเอาใส่คอหมูย่าง
คือจริงๆตรงบริเวณนี้นอกจากจะมาช้อปปิ้งได้แล้วนะถ่ายรูปน่ารักแน่เลยเพราะว่าสีสันแล้วก็ตัวร้านของเขาเนี่ยจัดสวยมากเลยทุกคนร้านจะแบบออกแนวเหมือนแบบเป็นไม้ๆเป็นเพิงๆอย่างเงี้ยนะ
เออเหมือนซาโตรินี่อ่ะนึกออกไหม
ซันโตรินีเหรอไม่ใช่บาหลีเหรอ
ไม่
ตรงบริเวณหลังร้านของตัวสายลมแกลเลอรี่ทุกคนนอกจากเขาจะมีตัวเซรามิกขายแล้วตรงข้างหลังร้านเขาจะทำเป็นเหมือนแบบร้านคาเฟ่เล็กๆเป็นเหมือนร้านกาแฟที่อยู่ริมน้ำนะฮะแล้วก็วิวตรงนี้คือกว้างโล่งมากแล้วก็น่านั่งเล่นและตรงจุดนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปได้เลยเพราะว่าน่ารักมากข้างๆ
อืม โปร่ง เดี๋ยวจะถ่ายรูป
จัดเลยไหม
อะไร
มาเดินมาต่อข้างๆกันนะจะมีร้านร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านที่กำลังดังในโซเชียลมากๆเขาบอกว่าเป็นร้านเคปกล้วยที่แบบต้องต่อคิวผมเมื่อกี้ขับรถผ่านมากับไอซ์แล้วแบบเฮ้ยคนเยอะมากเดี๋ยวไปต่อคิวดูซิว่าร้านนี้อร่อยไหมอยู่ข้างๆกับร้านเซรามิกเลยไปกันชื่อร้านว่าเคปกล้วยบางปูทุกคนจะมีเป็นแบบเคปกล้วยหอมเค้กโยเกิร์ตกล้วยหอมแล้วก็บราวนี่อะไรเงี้ยผมดูมาเขาบอกว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะได้ถ้วยเซรามิกที่เป็นรูปกล้วยกลับบ้านไปด้วยชอบอยู่แล้วของ <laughs> ฟรีกลับบ้านทุกคนไป
สั่งแล้วนะคะทุกคนเราสั่งเป็นเครปกล้วยหอมสองแล้วก็บิ๊กบราวนี่สอง
อันไหนขายดีสุดครับ
อ่าเครปกล้วยขายดีสุดมาค่ะได้เวลาชิมนะคะเครปนะคะที่เราซื้อมาแล้วเครปนี้นะเขาบอกเลยนะว่ามีที่นี่เจ้านี้เจ้าเดียวเครปของจริงเครปกล้วยตัวจริงต้องมีถ้วยเซรามิกนะคะไม่รู้รู้แต่ว่าอยากกินแล้วอร่อยมาก
อ่าเครปกล้วยเซรามิก อร่อยมากเลยยังไม่ได้
หน้าหน้าตาอร่อยมาก
หน้าตาน่าทานมาก
นี่ดูดิโหไอ้โคตรชอบกินเลยอะที่มีครีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ซื้อกลับไปฝากที่บ้านอีกจริงๆเราซื้อกลับไปฝากที่บ้านด้วยนะคะแต่อยากเพิ่มเครปกล้วยหอมเลยหอมมากแล้วก็ตัวตัวครีมของเขาอะกำลังดีเลยไม่หวานเกินไปด้วย อืมเขามีช็อกโกแลตด้านในด้วยอร่อยอะ
เหรอ
เฮ้ยเอาอีกอ่ะเอากลับบ้านไปฝากแบบแม่กับน้องอีกเลยอ่ะอืมช็อกโกแลตอยู่ตรงนี้ เนี่ยเข้ามาแม่ป้อนพ่อ คือมันหอมอยู่แล้วกล้วยนี่คือหอมอยู่แล้วเครปนี่คือตัวแป้งนี่คือบางและนุ่มมากเลยนะแล้วตัวครีมอ่ะอย่างที่บอกไปคือไม่หวานมากตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เจอช็อกโกแลตเข้าใจแล้วที่มันทำให้หวานมากเพราะอะไรเพราะว่าเรามีช็อกโกแลตอะมันหวานอยู่แล้ว
อืม ใช่พอมันรวมกันแล้วมันโอเคแล้วมันละมุนมากตัวช็อกโกแลตมันก็จะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมพอดีแล้วโอ้โหมันเหมาะกับอากาศช่วงนี้ของเรามากๆคือสดชื่นมาก
อืม ใช่ อร่อยมากเลย อีกอันนึงเป็นบราวนี่นะคะบราวนี่เขาน่าทานมากนี่แต่ระมัดระวังนิดนึงขออภัยเพราะว่าชุดขาวทั้งคู่ชิมแล้ว หนึบมากหอมกลิ่นตัวถั่วของเขามากเลยไม่หวานมากด้วย
ถ้าคนตามมาสั่งอะไรดี
กล้วยกล้วยเลยต้องกล้วยเครปกล้วยคือที่สุดอันนี้ก็อร่อยเพราะอันนี้เก็บได้หกชั่วโมงนะเผื่อเราไปไหนต่อแต่เครปกล้วยเก็บได้สามชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านอ่ะพ่อชิม
ไม่ อืม
หอมถั่วอร่อยมากเดี๋ยวแม่จะตักถั่วให้พ่อกิน
ชอบอันนี้มากกว่า <laughs> เป็นคนชอบช็อกโกแลตเป็นคนชอบบราวนี่
เพราะอะไรบ้าง ใช่แต่แบงค์ไม่ค่อยทานกล้วยค่ะ
อันนี้แบบไม่หวานมากด้วยอืม
ไม่หวานมากเลยคือดีมากอะไรนะ
อืมอร่อย
พ่อควรซื้อไหม
เออ
ของอย่างมันมีอีกอันนึงด้วยนะคะที่ว่ามีเป็นโยเกิร์ตเป็นส่วนผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ยใครเคยแวะมาทานแล้วใครเคยชิมส่วนที่เป็นของโยเกิร์ตแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะว่าเราสองคนไม่ได้ทานนะคะ และที่ถุงเขาเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะทุกคนมีบอกด้วยนะใครที่มาเที่ยวบางปูนะคะว่าเฮ้ยไม่รู้จะไปไหนนี่เขามีบอกไปเลยนี่นี่นี่เมืองโบราณฟาร์มจระเข้นะคะ Sailom Bangpu นี่ Afternoon Bangpu เยอะแยะมากมายไปเที่ยวกันต่อค่ะ
Just seven days. And sugar's almost everywhere. It's so, so sweet. I'm almost melting on the street. And I don't know.
เดินเข้ามาต่อตรงนี้นะฮะก็จะเป็นร้านอาหาร Sailom Bangpu นะแล้วก็มี Afternoon ที่เป็นคาเฟ่ด้วยนะฮะบริเวณนี้เขาตกแต่งน่ารักมากเลยแล้วบรรยากาศริมทะเลคือแบบชิลมากลมดีมากนะฮะเราพาทุกคนเดินไปเที่ยวกันต่อตรงนี้น่ารักมากเลยอะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้นะตรงเนี้ยแบบสีสันแบบบันไดสวยมากเดินเข้ามาจุดแรกอย่างที่ผมเล่าไปนะว่าตรงนี้เขาจะมีเป็นหลายโซนมากๆมีเป็นร้านอาหารมีเป็นคาเฟ่แล้วคาเฟ่ตรงนี้ก็คืออยู่ริมทะเลร้านอาหารก็ติดริมทะเลวันนี้เป็นวันธรรมดานะเราเห็นคนเนี่ยก็ยังมากันเยอะมากๆวัยรุ่นเพียบเลยทุกคนใครหาที่เช็คอินใหม่ๆใกล้ๆกรุงเทพนะผมแนะนำเลยขับรถมาก็ขึ้นทางด่วนมาอย่างเดียวหรือว่าถ้าเกิดใครมาแบบรถไฟฟ้าก็
เออสวย ใช่
สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีใกล้ๆแล้วก็ต่อรถมาได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะส่วนมากนะคะปกติวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีแบบเวิร์กช็อปกิจกรรมร้อยลูกปัดวาดรูปวาดผ้าแคนวาสทำผ้ามัดย้อมอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเขาก็จะมีทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะใครที่มาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ทำกิจกรรมแน่นอนค่ะ
ตรงนี้มาถึงคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งนะเขาจะตกแต่งด้วยเครื่องเซรามิกเหมือนกันแล้วก็จะมีมุมเช็คอินยอดฮิตที่เป็นประตูไม้วิวริมทะเลนะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันไป
อืม
อ้าวถึงแล้วจ้า บางแสนสองหรือว่าบางปูหรือว่าปูซานรวมกันเลยแล้วกันบางแสนปูซาน
เออ โอ้โห โอเคค่ะที่นี่นะคะเป็นทะเลนะคะของบางปูนะคะลมเย็นมากๆลมดีมากๆนะคะช่วงนี้นะคะเป็นเวลาประมาณสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนะก็จะมีแดดลำไรลำไรในการถ่ายรูปเนี่ยถ้าเราแบบเอาหน้าย้อนสู้แดดไปนิดหน่อยเนี่ยแสงมันก็จะแบบว่าฟ้าฟ้าฟุ้งๆสวยแน่นอน
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ยอดฮิตนะฮะวัยรุ่นก็จะมาเช็คอินถ่ายรูปกันแต่งตัวแข่งกันสู้ตายมากๆแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นจุด
ใช่น่ารักมาก
signature ของตรงบริเวณสายลมบางปูนี่นะฮะก็จะมีเป็นประตูไม้นะฮะที่แบบสาวๆก็มาเช็คอินถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนี้กันแสงสวยมากอันนี้มาแนะนำว่ามาประมาณสี่โมงเป็นต้นไปนะอย่ามาเร็วกว่านี้เพราะว่ามันจะค่อนข้างร้อนนะถ้าเกิด
ตาหยีแล้วเดี๋ยวรูปมันจะจ้า
ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้แบบเท่มากนะโล่งๆแบบนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะมีโขดหินนะ feel แบบเท่มากไม่น่าเชื่อว่านี่คือบางปูนะครับ
ที่มาของลมที่แรงขนาดนี้นะครับเพราะว่าบางปูเนี่ยไม่ได้ติดทะเลแบบธรรมดาธรรมดานะที่นี่นะมีลมแบบไม่เหมือนทะเลที่อื่นครับไม่ได้แรงจนหน้าตึงแต่ก็ไม่ใช่ลมเฉยๆแบบหาดปิดเพราะลมเนี่ยมาจากทั้งสองทางเลยนะจากทางทิศใต้ลมทะเลพัดตรงเข้ามาจากทางทิศเหนือมีลมแผ่นดินจากภาคกลางไหลย้อนออกทะเลออกมาครับสองลมนี้นะครับพอมาเจอกันพอดีตรงบางปูเนี่ยทำให้อากาศที่นี่เนี่ยหมุนเวียนดีถ่ายเทไวกลางวันมีแดดแต่ไม่รู้สึกร้อนอึดอัดเหมือนทะเลที่อื่นเลยและตอนเย็นของที่นี่นะครับก็คือที่สุดลมแผ่วๆที่พัดผ่านน้ำทะเลมันจะสะท้อนแดดตกเป็นสีส้มสีทองดูแล้วก็ละมุนละไมเหมือนฉากหนังนี่แหละครับที่หลายๆคนเรียกกันว่าทะเลสวย feel บางปูซึ่งทุกคนรู้ไหมครับว่านอกจากคนอย่างเราจะชอบแล้วนะครับนกก็ชอบด้วยทิศทางลมแบบนี้เนี่ยดีต่อนกนางนวลด้วยนะนกพวกนี้บินมาไกลจากไซบีเรียหลายพันกิโลบางตัวเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยแต่พอมาถึงบางปูเนี่ยลมที่ตีสวนทะเลแบบนุ่มๆแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้พวกนกนางนวลเนี่ยล่อนตัวลงกินอาหารได้แบบไม่ต้องใช้เบรกเลยเรียกได้ว่าเบรกได้แบบไม่ต้องใช้เบรกดูไกลๆเนี่ยจะเหมือนนกเนี่ยบิน slow motion ต้อนรับกล้องนักท่องเที่ยวแบบเราเลยแหละ
นี่ตรงนี้นะคะ ที่เขามาดูนกกันนะคะ แต่ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่มีน้องนกนะ แล้วก็อาจจะได้เห็นปลาตีนกันแทนนะคะ แต่ใดๆก็คือคงความมีลมไว้ตลอดเลยจุดนี้ตรงนี้ เรื่องลมนี่ต้องให้เขาจริงที่เนี่ย
คือปกติแล้วตรงนี้เป็นจุดที่เขาจะมาให้อาหารนกแล้วก็มาถ่ายรูปกันเรียกว่าเป็นสถานตากอากาศบางปูนะที่แบบคลาสสิกมากๆปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำเป็นสะพานไม้ทอดยาวเข้าไปในดงป่าโกงกางป่าแสมตรงนี้นะฮะแล้วก็เราสามารถเดินเล่นชมธรรมชาติเข้าไปแบบได้ยาวลึกมากๆเลยทุกคนใครมีเวลาเยอะๆก็มาเดินเล่นได้ผมเห็นคนแบบมานั่งเล่นเอาจริงๆนะพื้นที่สวนสาธารณะแล้วก็พื้นที่สีเขียวในประเทศไทยที่แบบมีให้คนเข้าไปใช้ได้ฟรีๆจริงๆก็มีไม่ค่อยเยอะที่นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่ที่ถ้าฤดูกาลที่ดีเนี่ยก็ควรน่ามาเที่ยวนะช่วงที่แบบมีนกมาเดินเล่นกันมาให้อาหารนกก็เดินเข้าไปในนี้กันน่ารักมาก
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วตรงนี้คือสะอาดมากเลยนะ นี่อันนี้มีคนเดินลงไปด้วยนะพ่อ
จริงเหรอ
นี่เป็นนี่เป็นเท้าคนเนี่ยเห็นไหมเขาเดินเป็นเท้าทรงแหลม
คนอะไรเท้าตรงนี้หมาชัดๆเดิน
อ๋อแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดีๆก็ได้เห็นปลาตีนเห็นปลาอะไรเต็มหมดเลยอ่ะนู่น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 ตัวเบ้อเร่อเลยอุ้ยปลาตีนตัวเบ้อเร่อเลยตื่นเต้น
ยำยำ <laughs> ไม่ได้เห็นนาน
ไม่ได้เห็นนาน อ่ะ
Crowd with me. Never lost among the crowd with me. Everywhere you go, I'll be. Anywhere you go, I'll see.
ชิดซ้าย
อ้าวเหรอ
มาฮะตอนนี้สลับขับนิดนึงเพราะว่าแม่ไอเขาบอกว่าเขาอยากขับรถบ้างเมื่อกี้บอกว่าชิดขวาหรือชิดซ้าย
มา
นี่ไงเหมือนคนขับรถอยู่ไมอามี่สมกับเป็นไมอามี่บางปูตกลงเป็นประเทศอะไรนะ
ใช่ เป็นทุกอย่าง
มีหลายประเทศอยู่ที่นี่มากที่นี่มีไมอามี่บางปูนะทุกคนตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่นะฮะเป็นคาเฟ่ที่เรียกว่าฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้แล้วแล้วก็แบบจองยากวิธีการจองถ้ามากันหลายคนก็จะแบบอาจจะต้องสู้รบปรบมือกันนิดนึงเพราะว่าร้านเขาสวยมากคือตอนแรกผมคิดร้านจองยากผมจะไม่ค่อยอยากแนะนำให้คนดูตามมาแต่รู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมันกลายเป็น location ที่ต้องมาแล้วถ้าจะมาเที่ยวบางปูนะตอนนี้ถึงแล้วนะฮะที่จอดรถกว้างขวางร้านแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นนะประมาณห้าโมงเย็นนะครับจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยมากๆจุดหนึ่งของบางปูนะฮะชื่อร้านว่า Sun Spirit ตอนนี้ถึงแล้วร้านนะฮะจะคล้ายๆกับที่เกาหลีหลายคนจะบอกว่าเหมือนปูซานเมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนบางแสนสองใช่ปะตรงนี้เหมือนปูซานเดี๋ยวไปดูกันว่าจริงไหม
Sunlight, dearest sunlight, I am calling you across the old room. Sunlight, dearest sunlight.
เข้ามาข้างในแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่โต๊ะที่เราจองกันมานะคะทุกคนเขาจองไว้ให้เป็นตรงนี้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะได้โต๊ะละ นั่งทาลมแดดอีกแล้วเธอตรงที่ไอ้นั่งคือแบบข้างหน้าคือวิวพระอาทิตย์ตกสวยมากเดี๋ยวไปให้ดูกัน
เมื่อกี้แม่ไอเล่าให้ฟังไปแล้วใช่ไหมว่าข้างนอกเนี่ยวิวดีอากาศดีมากผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราจองคิวมาเนี่ยให้จองมาประมาณห้าโมงนะคนจะยังไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่าก็จะแอบขอพี่เขาเนี่ยเข้ามานั่งรอให้แดดล่มประมาณนึงก่อนแล้วพอประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยเราค่อยออกไปนั่งกันแบบชิลๆได้นะเพราะว่าแดดช่วงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึงแนะนำว่าออกไปนั่งจริงๆประมาณห้าโมงครึ่งดีกว่าเข้ามานั่งสั่งอาหารข้างในนี้ก่อนร้านนี้นะฮะเขาจะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดแล้วก็ร้านอาหารไทยร้านอาหารฝรั่งนะเป็นอาหารแบบฟิวชั่นเลยมีครบทุกชาติเลยนะฮะเท่าที่ผมเปิดดูเนี่ยเขามีทั้งเมนูที่เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็อาหารต่างๆเนี่ยเพียบเลยจะกินแบบเป็นค็อกเทลจะกินแบบเป็นกาแฟก็ได้ได้หมดเลยนะเอาผมสั่งเป็นค็อกเทลอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเรามาทั้งทีนะเห็นบาร์เขาแล้วรู้สึกว่าอยากกินค็อกเทลมากเพราะว่าเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในบาร์ที่มองออกไปวิวเท่มากๆของร้านนี้เลยนะฮะเขาว่ากันว่าไอ้บาร์เนี่ยคือบาร์ที่มองออกไปแล้วเป็น feel แบบปูซานก็ดูคล้ายๆอยู่นะดูคล้ายๆตรงสะพานกวางอันลีถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็พอถ่ายตรงนี้จะคล้ายๆกันในวันที่แดดดีๆแสงดีๆเนี่ยตรงนี้จะสวยมากจิบก่อน อ๋อสดชื่น
อันนั้นอะไรอ่ะเป็นหนังอะไร
อ๋อเมนูใหม่เฟรนช์ฟรายมันม่วงโรยชีสแล้วก็มีครีมซอสตรงนี้เป็นทรัฟเฟิลด้วยนะนี่ แวบ ลองท้องเวอร์ร้านนี้แค่มากินเบาๆนะยังไม่จริงจัง
เดี๋ยวมีจริงจังกว่านี้เหรอ
จริงจังกว่านี้เดี๋ยวรอสั่งไปอีกสองสามเมนู ออกมาหน้าข้างนอกเรียบร้อยนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะประมาณสักห้าโมงสี่สิบห้านะจะเริ่มออกมาหน้าข้างนอกได้แสงสวยมาก
ดีมากเป็นอะไรที่แบบไม่แสบหูไม่แสบตาแล้วก็แบบลมโกรกอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าที่นี่ดีมากเลยลมดีมากๆเลยนะคะแล้วก็แสงเนี่ยกำลังแบบพาดผ่านหน้าเราตกลงไปว้ายสวย
กินข้าวกันนี่เป็นมื้อแบบว่ามื้อเบาๆกินข้าวแบบสไตล์คาเฟ่ก็จะเป็นอาหารประมาณนี้นะฮะของผมสั่งมาจะมีอีกสองอย่างเป็นสลัดแซลมอนกับ angel hair กระเทียมกับพริกแห้งนะครับโอริโอนั่นเองชิม
อืมสปาเกตตี้อร่อย
กับข้าวอร่อยด้วยตอนแรกคิดว่าแบบเอ๊ะเป็นคาเฟ่สวยอย่างเดียวหรือเปล่านะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราไปพวกคาเฟ่ร้านอาหารเขาจะเออเขาจะเน้นวิว
เขาก็จะเน้นขายแบบ เน้นขายเบเกอรี่ของฉันมาแล้ว
ไหนดูดิมีร่มด้วย
ของฉันมาแล้วอุ้ยของฉันมาแล้วค่ะ
อาชนหน่อยฮะของแม่เป็นไรฮะ
นี่ พีน่าโคลาดา
ตัวพาสต้านี่ที่เป็น angel hair นี่แนะนำว่าต้องสั่งนะโอเคเลยรสชาติดีเลยเผ็ดแซ่บ เนี่ยชิมสลัดแซลมอนสิ
อืม
ใช้เป็น balsamic หรือว่าเป็นซอสญี่ปุ่น
เป็น balsamic ผสมกันอ่ะคือเหมือนเห็นแบบซอสขาวๆอ่ะเหมือนจะเป็นแบบสลัดครีมใช่ไหมไม่ใช่อ่ะข้างล่างมันเป็นเหมือนซอสญี่ปุ่นกับ balsamic คือมันมีความเปรี้ยวความเค็มอยู่ด้วยอ่ะ อร่อยอ่ะฮะใส่ซีฟู้ดไปด้วย
อ๋อเหรอ
อ่ามันเลยมีความรู้สึกว่าแบบไม่เลี่ยนมีความแซ่บอยู่
ก็คือเป็นสลัดที่สดชื่น อืม
แซลมอนก็อร่อย
น้ำมันอร่อยเนาะร้าน
เราอื้ออาพร้อมกันหลายรอบแล้วแสดงว่าอร่อยจริง
ร้านนี้วิวดีกับข้าวโอเค
กับข้าวโอเคเลย อร่อย
ค็อกเทลก็โอเคมานั่งจิบตอนเย็นๆได้ แต่วิวดีเราจะเห็นเป็นแบบทะเล
อืม
ปากอ่าวที่มีแบบว่าเรือสินค้าแล่นผ่านไปมาแล้วเรือสินค้าตรงนี้จะไม่ได้จอดเหมือนที่อื่นที่เราพาทุกคนไปเที่ยวเลยนะคือเขาจะวิ่งไปวิ่งมาเลยนะเป็นแบบ
ค่ะ อืม เป็นทางวิ่งเนาะ
เออเป็นทางวิ่งเลยเขาจะไม่ได้จอดลอยลำเฉยๆอะเท่มากเนี่ย สวยสวยไม่เคยมาเลยกลายเป็นว่าชอบเฉยเลย <laughs> อะไรพ่นไฟเหรอ
เออค็อกเทลคุ้มร้านนี้น่ารักร้านนี้ดีคือครบเครื่องดื่มก็อร่อยอาหารก็อร่อยรสไม่น่าเลยทำไมคนเยอะ
แนะนำว่าให้จองมานะครับใน ไลน์ Official ของเขาเดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ Official ให้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าจองแค่สองคนแบบนี้จะจองได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าจองมากกว่าห้าคนเนี่ยก็จะต้องเสียค่ามัดจำนะฮะลองเช็คกันในเพจเขาอีกทีนะครับไม่แน่ใจนะฮะไป
อืม เซฟวิวก่อน
เดี๋ยวกินข้าวเสียวิวตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนไปจุดเช็คอินต่อไปกันครับ
You'll fly, maybe you'll soar. When you're leaning in, you'll always be around for more. Never don't try, never sit out, never just waste the, waste the, waste the time. 'Cause maybe you'll fly.
มาครับมาถึงร้านสุดท้ายในทริปนี้นะฮะร้านนี้เป็นร้านซีฟู้ดริมทะเลนะที่ผมตั้งใจจะขับรถมากินที่บางปูนะด้วยความที่เขาเป็นถนนเส้นเลียบริมทะเลที่ยาวมากๆตรงนี้เนี่ยก็จะมีร้านอาหารร้านซีฟู้ดอะไรแบบเยอะมากๆนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านนะครับที่วิวสวยแล้วก็ตัวร้านเนี่ยสร้างสวยมากๆ
อย่างแรกนะคะที่มาเลยนะคะก็คือหมี่ผัดกะปิค่ะคือร้านนี้นะเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของเคยเรื่องของกะปิมากๆเลยอันนี้เราก็เลยสั่งเป็นอันนี้หมี่ผัดกะปิแล้วจริงๆอ่ะมีเมี่ยงเคยด้วยนะแต่ว่าไม่กล้าเปิดอ่ะแม่
เออ ทำไมอ่ะ
ก็คือลมพัดไปเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่
ไอ้หน้าเขามีฝาปิดมาให้
ใช่ใช่ลมจะพัดไปเลยเพราะว่าเป็นแบบเป็นใบพลูนะคะอะไรอย่างเงี้ยของว่าแบงค์เป็นไรคะ
เลื่อนมาก่อน คือร้านเนี้ยเขาจะเด่นเรื่องซีฟู้ดมากๆนะฮะใครที่อยากกินอาหารทะเลนะแนะนำว่ามาร้านนี้ก็ได้นะครับร้านนี้จะเป็นอาหารทะเลแบบจัดเต็มมากมีของแบบเป็นๆเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับกุ้งทะเลนะครับปลานะครับแล้วก็มีกั้งกระดานแบบเป็นๆนะอยู่ในตู้แล้วเขาก็จะเลี้ยงปูทะเลไว้ในตู้ของมันเนี่ยเต็มเลยทุกคนใครอยากกินอาหารซีฟู้ดสดๆริมทะเลตรงนี้ก็มีแล้วก็ที่สำคัญคือในวันที่แบบเขามีของครบๆมาช่วงกลางวันเนี่ยจะมีแบบหอยจอบหอยมะระอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยในเมนูผมดูแบบน่ากินหลายอย่างมาก
ค่ะ อืม ใช่คือแบงค์อะตั้งใจจะมากินหอยมะระกับหอยจ่อแต่ว่าเราใช้เราใช้เวลาอยู่กับคาเฟ่นั้นนานไปหน่อยไงเพราะว่าวิวเวอร์เออเราจะชมวิวนานไปหน่อยก็เลยเสียดายมาหมดก็ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันหมด ใช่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  นี่แต่ไม่เป็นไรผมได้นี่ครับปลาหมึกหอมย่างนะตัวใหญ่มากๆเลยทุกคนดูดิน่าทานมาก
ทานมากแห้งด้วยย่างแห้งด้วย
ย่างมาดีมากเลยนะฮะตอนนี้มาครบแล้วทุกคนลมแบบแรงมากนะใครชอบนั่งลมชิลๆริมทะเลนะที่นี่คือแบบอย่างที่แม่ไอชอบเลยบางปูริมทะเลแล้วก็ลมแรง
ไอชอบลมมากกว่าแดดไง
ตอนนี้นะฮะเราสั่งมามีเป็นหอยนางรมนะครับน่าจะเป็นจากสุราษฎร์นะฮะเพราะว่าตัวไซส์ประมาณนี้แหละเราคุ้นหน้าคุ้นตามันมากเลยเหมือนตอนที่เราเคยพาทุกคนไปกินที่ร้านป้ายา
ใช่ ค่ะ
ที่สุราษฎร์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นคลิปไปดู หน้าตาหอยมันจะหน้าตาประมาณนี้ทุกคน
ใช่แล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นพริกเผานะคะเป็นหอมเป็นกระเทียมเป็นพริกแห้งดูของแบงก็น่าทานมากไอ้อยากทานนี้แล้วอ่ะพ่อกินไหมพ่อกินเป็นไหมแม่ป้อนแม่ทำให้ไหม
เอาอันนี้ก่อนได้ไหมเนี่ยอยากกินหอยก่อนเลยอ่ะ
อ๋ออ่ะงั้นพ่อกินหอยกับพ่อก่อนเลย
นี่ ดูครับโหใหญ่มากครับบางปูก็ได้กินหอยนางรมว่ะนี่แหละนี่แหละอุ้ยเขาล้อหอยมาให้แล้วทุกคนแต่พริกอะพริกแห้งอะน่ากินมากเป็นแบบเป็นคั่วๆเลยเดี๋ยวเราจะกินแล้วนะฮะขออนุญาตนะฮะไปแล้วฮะคำเดียวเลยนะ
โอ้พ่อแบงค์แกเอาจริงว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
อืม
ถูกจริตถูกใจไหม
วัดกันกระถินเป็นไง กระถินหวานแปลว่าอะไรจ๊ะ
เหรอ หอยสด
เฮ้ยอร่อยอร่อย
โดนเลยค่ะ
แล้วกินพริกแห้งตามไป
อุ้ยโหเธอจะเอากี่แซ่บเอาดีๆ
คนแซ่บๆต้องเอาของแซ่บๆมาเอาอยู่
อะไรวะ
ต้องเอา <laughs> พูดอะไรวะ
พูดอะไร
บอกว่าคนแซ่บๆเขาต้องเอาของแซ่บๆมาเอาให้ตัวเองอยู่เออ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเอาไม่อยู่อ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปกินเมี่ยงกันต่อเมี่ยงก็ไม่กล้าเปิดอันนี้นะคะเมี่ยงเคยคือแบบโอ้โหเขาใส่เครื่องมาเยอะมากนะคะตัวเคยตัวหอมตัวพริกตัวมะนาวนะคะแล้วไหนก็จะเป็นขิงหรือข่านี่แหละที่ซอยแล้วก็น่าจะมีถั่วด้านใน เขาใส่มาเยอะมากฉันชอบมาก
ลมแรงมากกลายเป็นผมทรงอัลบั้มแรกกันเนี่ย ไงฮะเมี่ยง
ฟัง
ต่อที่ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกของผมอะตัวเนี้ยผมว่ากินได้ประมาณ
อืม
สองสาม คนเลยนะตัวใหญ่มากนี่ส่วนที่ชอบกินที่สุดหนวดอุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเผ็ดมากเลยอะ
เนาะ
ดูเหมือนจะไม่เผ็ดนะแซ่บมากเลย อืม
แฟนชอบแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาย่างแห้งเพราะว่าส่วนตัวไอ้เป็นคนไม่ชอบกินปลาหมึกนิ่มๆอืมน้ำจิ้มแซ่บซ่ามาก
อุ้ยปลาหมึก เออน้ำจิ้มอร่อยมากใครจะไปเชื่อร้านสวยอย่างนี้แล้วน้ำจิ้มจะอร่อยร้าน
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่าโมเกนนะฮะเป็นร้าน feel แบบทำเป็นหลังคาทรงจั่วแบบบาหลีอ่ะแล้วก็ด้านล่างอ่ะถ้ามาช่วงเย็นอ่ะเขาจะมีเป็นตาข่ายให้ลงไปนั่งริมน้ำด้วยซึ่งตรงนั้นก็จะชิลมากสามารถไปนั่งเล่นมี
บาหลี อืม
beanbag มีเตียงตาข่ายให้ลงไปนั่งเล่นนะ
หมายไปต่อที่ผัดหมี่หมี่ผัดกะปิก็เหมือนหมี่หมี่กระเฉดบ้านเรานี่แหละแต่ว่าเขาคงใส่กะปิเพราะว่าตอนมาวางนะหอมมากนะ กุ้งแบบกุ้งแห้ง
อืมอร่อยมากเลยอ่ะกับข้าววันนี้ดีมากเลยอร่อยทุกร้านเลยร้านนี้ก็อร่อย
ใช่
ร้านนี้คือซีฟู้ดก็อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยหมี่กระเฉดก็อร่อยตอนแรกเดินเข้ามาเห็นแบบมีคนต่างชาติมากินเยอะเนาะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไรนะอ๋อสรุปร้านมันดีทุกคนของดี
คุณภาพ
อืม
อืม กินกะปิ ชอบมาก
อร่อยไหม
ร้านนี้อร่อยแวะมาควรมา
ใช่แนะนำนะฮะใครจะมาประมาณ
ทุกวัน
ครึ่งวันก็ได้หรือจะ full day ก็ได้มาแต่เช้าแล้วก็ไปช้อปปิ้ง ตรงแถวตลาดปลาตรงปากน้ำก็ได้ แล้วก็ไปแวะหอคอยที่เป็นหอคอยสมุทรปราการก็ได้แล้วก็มาตาม
ค่ะ อืม
route แบบพวกเรานะก็จะเป็นแบบเต็มวันพอดี แล้วถ้าใครมีเวลาประมาณครึ่งวันแบบพวกเราก็เริ่มออกจากกรุงเทพมาก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเงี้ยก็มาถึงก็จะเป็นช่วงที่อากาศกำลังดีพอดีไม่ร้อนจนเกินไปเราก็จะมาเดินเล่นตาม route ที่เรามาเนี่ยได้หมดทุกที่เลย
ใช่ ใครนะคะที่ชอบเที่ยวสไตล์เรา icebank Diary นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แท็กคนที่คุณอยากไปด้วยเนี่ยให้เขามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับแนะนำนะครับทั้งสองร้านที่พวกเราพาไปกินนะอร่อย confirm ทั้งสองร้านตามมากินได้ยังไงนะฮะใครอยากที่จะแบบให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ใกล้ๆกรุงเทพแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะว่ายังมีที่ไหนที่มันแบบเฮ้ย one day trip แบบนี้ได้
ใช่ แล้วถ้าใครมาตามเรารูทนี้นะ อย่าลืมซื้อเค้กเคปกล้วยหอมกลับไปด้วยนะ
ใช่อร่อยมานะครับเจอกันทริปหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ต่อไปจะเป็นที่ไหนฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ
บาย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย